สวัสดีจ้าพี่น้อง บ่เข้าที่มื้อนี้จินสิพามากิน หอยนากับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ้านี่น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มนี่ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจึงใดก็ขอบคุณหลายๆค่ะ มากินกันเลยค่ะไม่มีผักใบเขียวมีมีแตงลูกเดียวเนาะจ้ะ น้ำจิ้มพี่น้องสิเห็นบ่จันจินสิเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ นี่น้ำจิ้ม นี่หอย มากินกันเลยจ้าน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานจินมากินเปรี้ยวๆหวานๆ นี่จ้ะ นี่เลย นี่แหละจินซื้อมาโลละห้าสิบบาทมาสองโลนะจ๊ะเนาะ อืม กรุบๆเลย หวานๆเลยจ้ะหอยมันไหม้เนาะจ้ะนะ หอยแบบหอยสดๆอ่ะ บ่แม่นหอยที่มันตายแล้ว นี่มากินกันเลยจ้า อืม กินบ่เทราดน้ำจิ้มเนาะจ้ะ อู้หัวนี่ไหม ใหญ่ๆเลยจ้ะ นี่อย่างนี้เลย อืม อ้วนๆเลยจ้ะเนี่ย โอ้โห น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม เผ็ดเด้มื้อนี้แต่แซ่บอยู่ อืม กรอบๆ อืม ลูกใหญ่ๆเลย นี่แหละแนวแซ่บพี่น้อง อืม น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าด อืม หวานหวานกรุบกรุบกรุบกรอบเลย เผ็ดไปหน่อยนึงน้ำจิ้ม แต่ก็แซ่บ บางตัวก็อ้วนอ้วน บางอันก็ตัวตัวใหญ่แต่ว่าหัวบ่ใหญ่ บางอันตัว ลูกน้อยๆแต่ว่าหัวใหญ่เลยพี่น้อง ฮ้อนๆเอาเอาได้บ่เนี่ย ฝนสิตกอีกได้จ้ะเนี่ย คิดว่านะ ร้อนมาก อืม เหงื่อแตก อืม ดูใกล้ๆเลยจ้าบ่แม่นขวมลงนี่เด้พี่น้อง นี่ เผ็ดกินเผ็ดแต่มันแซ่บเปรี้ยวหวาน อืม หัวใหญ่ๆเลยจ้ะเนี่ย อืม ไม่จิ้มหอย ไม่ตะเกียบ ลูกใหญ่ๆ นี่ เออ โอ้พี่น้องมันสิบาดมือเด้นี่ มันคมคือมีดนี่เด้จ้ะนี่ หอยเนี่ย มันทิ่มเอานะเนี่ย เกือบบาดเด้พี่น้อง อืม น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดดีป่ะ อืม พออ่านตัวหน่อยๆอ้วนๆ อืม ซื้อกินแพงเลยจ้ะเนี่ย เฮาบ่ได้อยู่บ้านนอกเนาะเฮาก็ต้องซื้อกินพี่น้อง อยากไปอยากไปย่างเก็บเนาะจ้ะเนาะอยู่บ้านเฮาอะ อยู่บ้านนอกเฮาไปย่างเก็บ คือสิดีเนาะ ฝนตกตก อืม อืม เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ สิบนาทีแล้วจ้า เดี๋ยวจินกินต่อมันกินยังบ่เบิดเนาะจ้ะ มัน มันหลายนาทีแล้วมันกะลงยากเนาะจ้ะ จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปแล้วค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ พ้อกันคลิปหน้าจ้า